สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่กำลัง ติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภาเช้าเช้าวันนี้นะครับ ก็พาท่านผู้ชมมาดูนี่เลยครับน้องชวนชมครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ อี พี ก่อนๆนั้นก็พามาชมบ้างแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ ก็จะมาดูความคืบหน้านะครับว่า เมื่อหมดฝน แล้วนะครับ น้องเขาจะเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับท่านผู้ชมครับ มาดูใกล้ๆเลยครับ ครับนี่น้องเขาชื่อโนเนมนะครับเนี่ยโนเนม ชวนชมที่ที่บ้านผมเนี่ยก็จะเน้นเป็นโชว์รากนะครับมันรากตะขาบนะครับ ช่วงนี้เขาได้แดดเยอะนะครับเพราะว่า ธรรมชาติของชวนชมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเขาก็จะชอบแดดคือแดดร้อยเลยนะครับแดดร้อยเขามาแดดร้อยคือ เจอแดดได้ทั้งวันนะครับตากแดดเลยนะเขาจะชอบนะครับ แดดนี่คืออาหารของเขานะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ความเปลี่ยนแปลงก็คือใบเขาจะเหลืองนะครับ เริ่มเหลือง แล้วเขาก็จะสลัดใบแล้วก็จะมีดอกครับท่านผู้ชมครับ นี่เห็นไหมครับ มีดอกแล้วแล้วก็จ่อดอกเยอะเลยครับ จ่อดอกทุกช่อเลยครับ ต้องขออภัยนะครับเสียงอาจจะดังหน่อยเพราะว่าบ้านติดถนนนะครับท่านผู้ชมครับนี่เขาจะจ่อดอกเห็นไหมครับ นี่นะครับ น้องโนเนมมาดูก๊อตแชมป์นะครับอันนี้ชื่อก๊อตแชมป์ครับท่านผู้ชมครับ ก๊อตแชมป์ เดี๋ยวก็จะได้ ดูพัฒนาการของน้องเขานะครับก๊อตแชมป์ต้นโตๆนะครับนี่นะครับดอก มีทุกช่อเลยครับท่านผู้ชมครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเพชรบ้านนาครับท่านผู้ชม เป็นเพชรบ้านนาครับ ก็มีชื่อปักไว้ เพชรบ้านนา มกราหกห้านี้คือเปลี่ยนดินให้น้องเขานะครับ แล้วก็ปักไว้ไปทำเป็นข้อมูลไว้นะครับ ปกติแล้วการเปลี่ยนดินชวนชมนี่ก็จะประมาณหกเดือนนะครับเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้หญ้ารกเลย หญ้ารกมากท่านผู้ชมครับ นี่ครับน้องเขาชื่อก๊อตกำไลแดงนะครับต้นนี้ต้นใหญ่ๆนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับที่เหลืองเนี่ยใบเหลืองเนี่ยเขาจะสลัดใบครับท่านผู้ชม เวลานั้นเราเก็บออกเลยครับ แล้วเขาก็จะจ่อดอกมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ย ดอกเขาเริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้จะเป็นคงมรกตนะครับตัวนี้นะครับ น่า น้องเขาชื่อคงมรกตมีดอกแล้ว แล้วก็จ่อดอกอยู่ อันนี้ก็จะเป็นมาลีนะครับน้องเขาชื่อมาลี อันนั้นเป็นก๊อตนมสดครับท่านผู้ชมครับ แต่ละสายพันธุ์แต่ละชื่อเขาก็จะมีความแตกต่างนะครับ จะมีความแตกต่างเป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ส่วนโน่นชื่อพี่ทองใสครับท่านผู้ชมครับ <laughs> พี่ทองใสกินข้าวอิ่มยังอะลูก มานี่มา มาช่วยพ่อดูถอนหญ้าดีกว่ามา มาเร็ว เรามาดูเรื่อยๆนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นรากตะขาบนะครับผมก็จะเน้นรากตะขาบที่บ้านผมนะครับ ชอบโชว์รากรากตะขาบก็คือ เราตัดเลยครับตอนเขาเล็กๆเราตัดตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นรอยนะครับ แล้วรากเขาก็จะออกมา พอออกมาปุ๊บเราก็มาแต่งรากครับ นี่ครับ ก็จะเขียนไว้หมดนะครับอันนี้ก็เพชรบ้านนา ก็เพชรบ้านนา อันนี้ก๊อต ก๊อตร้อยนะครับดอกเห็นไหมครับ นี่ท่านผู้ชมเขาจะใบเขาจะไม่เหลือเลยนะครับเนี่ยดูนะ เนี่ยดอกดอกดอก เนี่ยช่วงหมดฝนแล้วพอเขาได้แดดเยอะๆจัดๆแล้วเขาก็จะออกดอกครับ อันนี้ชดาเร่ครับน้องก็ชื่อชดาเร่ ทรงเขาก็จะ มีความแตกต่างกัน อย่างเพชรบ้านนาทรงเขาก็จะเป็นยาวๆขึ้นมา ก๊อตร้อยก็ทรงเขาจะอย่างนี้ชดาเล่ทรงเขาก็จะอีกแบบเห็นไหมครับ เป็นความแตกต่างของแต่ละสายพันธุ์ มาอีกแล้วพี่ฝอยทอง เฮ้ย เอฟ ซี พี่ฝอยทองมาแล้ว ทองทองรายงานตัวครับมารายงานตัวครับ ไป อ่ามาดูต้นนี้ ชื่อราชินีนี่ครับ ความแตกต่างก็ดูตรงลำต้นเขานะครับจากรากไปหาลำต้นแล้วก็กิ่งก้านสาขาเนี่ย นี่ เดี๋ยวนี้ก๊อตสงขลาครับท่านผู้ชม ก๊อตสงขลาลำต้นเขาจะสวยมากเลยต้นเนี่ย เดี๋ยวผมก็ว่าจะเปลี่ยนกระถางให้ละเพราะว่า กระถางเขาเริ่มเล็กแล้วครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับไม่เหมาะสมกับตัวแล้ว เห็นไหมครับ เป็นรากตะขาบครับ นี่ รากตะขาบ ใบเหลืองเขาจะสลัดใบแล้วครับเดี๋ยวเขาจะแทงดอกมาแล้วครับ ไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะใบเหลืองมันจะตายเปล่าไม่ตายครับท่านผู้ชม เราตัด เราถอนออกจากดินแล้วแขวนไว้เป็นเดือนๆเขาก็ไม่ตายครับ นี่ อันนี้ก็แทงดอกมาเลยครับ ดอกอันนี้สายดอกนะครับ นี่เรามาดู เรามาดูชุดใหญ่ๆบ้างครับท่านผู้ชม ชุดใหญ่ๆ ที่อยู่ในกระถางมังกร อันนี้ชื่อว่าอารากระปุกนะครับน้องเขาชื่ออารากระปุก ตัวนี้จะเป็นต้นที่มีราคาสูงที่สุดที่สวนนะครับ นี่นะครับ ทรงพุ่มก็จะสวยงามครับ เป็นไม้ประกวดได้นะครับต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นไม้ประกวดได้เลยเพราะว่าทรงพุ่มสวยงามมาก เดี๋ยวถ้าเขาออกดอกมาดอกมันก็จะเป็นช่อเต็มนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับกำลังแทงเห็นไหมครับเนี่ย กำลังจ่อดอก ออกดอกมาก็จะสวย ไม้จะมีราคาสูงมันอยู่ที่สายพันธุ์ด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือ ลักษณะของลำต้นครับ กิ่งครบกิ่งรอบ ลำต้นอวบสวยเนี่ยครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับราคาสูงที่สุด ของสวนนะครับ รองลงมาก็จะเป็นนี่ครับท่านผู้ชม ในเรื่องของราคาก็อยู่ที่สายพันธุ์ด้วยแล้วก็ ขนาดของ ลำต้นถ้าต้นใหญ่ราคาก็จะสูงขึ้น แต่ละปีราคาก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดก็คือ ความสวยงามของลำต้นอย่างรากใช่ไหมครับรากรอบ รากเป็นระเบียบเนี่ยครับหนึ่ง สอง สามมันจะเท่ากันเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็กิ่งเดี๋ยวกิ่งนี้ผมก็จะต้องแต่งนะครับเดี๋ยวจะต้องแต่งกิ่งอีกนิดนึง นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็มาดูนี่ครับ กระถางมังกรเหมือนกัน ก็จะเป็น เพชรบ้านนาเพชรบ้านนาต้นที่สวยที่สุดของสวนนะครับเนี่ย นี่ มาอีกแล้วพี่ทองพ่อไปไหนเขาจะตามหมดเลยครับลูกชายผมเนี่ย ไม่ห่างเลยพี่ทองสายมาป่ะลูก มาหาน้องป่ะ พี่ทองเนี่ยเขาจะชิดตลอดเลยไม่ห่างพ่อแล้ว นี่เพชรบ้านนาครับท่านผู้ชมครับ ตอนที่เขาติดฝักเนี่ย เขาติดฝัก ออกดอกนี่ครับจอดอกสักพักเขาก็จะติดฝักนะครับ พอดอกเขาบาน เราก็จะผสมเดี๋ยวถ้าบานผมจะเอามาผสมให้ดูนะครับถ้าไม่ผสมโอกาสติดนี่น้อยนะครับ ผสมเอาเอาเกสรมาใส่ นะครับเนี่ยครับ พอเขาติดฝักปุ๊บผมก็เอามาฝังไว้นี่เลยเอาเม็ดมัน แล้วก็ที่เหลือก็ชำไว้ก็มีนะครับ ส่วนนี้พี่ฝอยทองครับ แฮ่ๆพี่ฝอยทอง หมาฝอยทอง ไอ้หมาฝอยทอง นี่ครับก็จะมีชื่อหมดแล้วครับนม นมสดดอกดก เนี่ยกำลังเจาะดอกแล้วใช่ไหมครับ หน้านี้จะเป็นหน้าที่เขาออกดอกเยอะครับท่าน อันนี้ชื่อก๊อตดีๆครับเนี่ยก๊อตดีๆ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยครับท่านผู้ชม ตั้งแต่ปีหกสามแล้วต้นเขาก็เลยไม่โตครับเดี๋ยวพอเราเปลี่ยนกระถางปุ๊บต้นเขาก็จะโตขึ้นตามขนาดของกระถางครับ เดี๋ยวให้เราดูไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอหญ้าเจออะไรเราก็ถอนออกให้เขา นี่ครับท่านผู้ชม เรายังมีอีกเยอะนะครับท่านผู้ชมอยู่หลังบ้านนะครับ อยู่หลังบ้านแล้วก็อยู่ตรงสแลม นะครับตรงโน้นนะครับเดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายให้ดูนะครับวันนี้ก็จะไปทำงานแล้วนะครับเจ็ดโมงกว่าแล้ว นะครับเช้านี้ อี พี นี้ก็ขอบคุณ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุข กับการทำงานไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดสาขาใด ที่สำคัญคือขอให้สุขภาพดี เฮงเฮงรวยรวยกันทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องอธิภัทร นนทภา แล้วก็ช่องพิมรดาสามหกห้าครับท่านผู้ชมครับ